ตอนนี้ฉันรู้สึกแย่มาก มันรู้สึกเหมือนที่ผ่านมาโดนเขาหักหลัง เขาบอกรักฉัน จะไม่มีวันนอกใจ แต่เขากลับไปมีคนอื่น ฉันรู้สึกเหมือนเป็นควายที่เชื่อเขาอย่างหมดใจ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร ฉันก็เชื่อ บางที ความรัก ความห่วงใยที่เคยมีให้กันมา มันก็คงจอมปลอมทั้งหมดเหมือนกัน คุณคิดว่าในประโยคเมื่อกี้ อะไรคือความรู้สึก แล้วอะไรคือความคิด ความรู้สึกของผู้หญิงคนนี้นั้น มีทั้งความเศร้า ความเสียใจ และความโกรธ ซึ่งเธอกล่าวออกมาเป็นองค์รวม ว่าเธอรู้สึกแย่ ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้ คือความรู้สึกที่เป็นจริงเสมอ ส่วนคำกล่าวอื่นๆ ที่เธอพูดว่า รู้สึกเหมือนโดนหักหลัง รู้สึกเหมือนโดนหลอก รู้สึกโง่ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าความคิด ซึ่งความคิดเหล่านี้เป็นมุมคิดมุมหนึ่ง อาจจะเป็นจริงตามที่เราคิด หรืออาจจะไม่เป็นไปตามความจริงที่เกิดขึ้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับมุมที่เรารับรู้ และประสบการณ์เดิมของเรา ในความคิดอาจคิดได้ว่า ทำไมเขามาหักหลังเรา หรือเขาแค้นอะไรเรา หรืออาจคิดได้ว่า ทำไมไม่รอบคอบ ให้เขาหลอก ทำไมเราโง่ คงเป็นเวรกรรมละมั้ง จะเห็นได้ว่าจากหนึ่งเหตุการณ์ เราให้เหตุผลให้เกิดเป็นความคิดได้หลายแบบ ความจริงอาจจะเป็นความคิดชุดไหนก็ได้ แต่ความรู้สึกเศร้า เสียใจ หรือโกรธจากการถูกหักหลังเป็นความจริงเสมอ หลายคนอาจกำลังสับสนแล้วว่า แล้วอะไรล่ะ คือความคิด และอะไรกันแน่ที่เรียกว่าความรู้สึก มันต่างกันยังไง เพราะในชีวิตประจำวัน เราอาจไม่เคยได้ลองแยกสองสิ่งนี้อย่างจริงจัง ใช้คำว่า ฉันรู้สึกกับฉันคิด สลับกันไปสลับกันมา แต่ถ้าคุณได้ลองแยกสองสิ่งนี้ คุณจะสามารถจัดการอารมณ์ของคุณได้ดีขึ้น รวมไปถึงจัดการกับเจ้าความเศร้าได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว let's go ณ หมู่บ้านจิตใจ นี่คือเหล่าความคิด และนี่คือเหล่าความรู้สึก เหล่าความคิดมีความสามารถที่ซับซ้อน มีการจดจำที่ดี เขามักบันทึกเรื่องราวต่างๆ ตามรายละเอียดที่เกิดขึ้น เหมือนสมุดจดบันทึกเรื่องราวที่เราเผชิญ หรือเรื่องราวที่เราได้เรียนรู้ เหล่าความรู้สึกมักจะแสดงออกมาเป็นคำสั้นๆ มีหลากหลายตัว มักปนเปกันจนแยกออกจากกันยาก แต่หากเราพ่นสีลงไปให้กับความรู้สึก พวกมันจะชัดเจนมากขึ้น เมื่อเหล่าความคิดและเหล่าความรู้สึกมาอยู่รวมกัน การพยายามจะชี้ชัด หรือแยกพวกมันออกต้องใจเย็นๆ เพราะเหล่าความรู้สึกชอบไปหลบหลังเหล่าความคิด เราเลยเหมารวมไปว่าทั้งหมดนั้นเป็นเหล่าความคิด ไม่ก็ทั้งหมดนั้นเป็นเหล่าความรู้สึก ลองฟังจากตัวอย่างนี้กัน ความคิด ฉันโดนหลอก โดนหักหลัง คุณคิดว่าความรู้สึกที่หลบซ่อนอยู่เป็นอะไรได้บ้าง คุณอาจจะพบว่าความรู้สึกโกรธแน่ๆ นั่นเป็นหนึ่งความเป็นไปได้ เพราะเบื้องหลังความคิดนี้อาจจะเป็นความรู้สึกเสียใจ โกรธ กลัว หรือแม้กระทั่งปนเปอยู่ สามสี่ อารมณ์เลยก็ได้ ในความคิดเดียวกัน อาจเป็นความรู้สึกต่างๆกันก็ได้ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้คนเหล่านั้นเลย ในทางกลับกัน ความรู้สึกเศร้าเดียวกัน ก็อาจอยู่ในหลายความคิด เช่น คนเรารู้สึกเศร้าได้จากเรื่องอะไร อกหัก ตกงาน พ่ายแพ้ ผิดหวัง คนสำคัญในชีวิตจากไป นี่แหละ จะเห็นได้ว่าในหลายความคิดก็มีจุดร่วมเป็นความรู้สึกเดียวกันได้ เพื่อที่จะแยกพวกเขาให้ออก ลองมาฝึกทำจากแบบฝึกนี้กัน เรามาลองนึกถึงเรื่องราวสำคัญสำคัญในชีวิต แล้ววางใจของคุณลง ตั้งสติ ผ่อนคลาย และรับรู้ถึงความรู้สึกนั้นให้ดีๆ คำแรกที่เรียกความรู้สึกนั้นคือคำว่าอะไร จดลงบนกระดาษและวงกลมไว้ ส่วนเรื่องราวที่คุณคิดทั้งหมด จดรอบๆวงกลมไว้นะ แล้วคุณจะแยกความคิดและความรู้สึกได้ชัดยิ่งขึ้น ครั้งหน้าเราจะมาลงลึกไปที่ความรู้สึก เพื่อที่จะไปรู้จักความรู้สึกให้มากขึ้น อ่ะ ถ้ายังนึกไม่ออก ตัวอย่างง่ายๆ ลองหยิบภาพของที่มีความทรงจำสำคัญสำคัญ ไทม์ไลน์ เฟซบุ๊ก หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นความคิด สรุปเป็นคำสั้นๆหนึ่งคำ หรือสิ่งที่รู้สึกแวบแรก นั่นแหละเรียกว่าความรู้สึก เรามาสรุปกันอีกครั้งว่า ความคิดคือเนื้อหาที่เราคิดต่อเรื่องนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิด เหตุผล ที่มาที่ไป ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมเกิดกับเรา ทำไมเราถึงเจอเรื่องแบบนั้น สีวนที่ความรู้สึกเป็นพอยต์สั้นๆ ที่คุณรู้สึกจากเหตุการณ์นั้น ซึ่งการเข้าใจความรู้สึกกับความคิดให้ออกจากกันนั้น มันสำคัญมากๆ สำคัญยังไง เดี๋ยวเราจะได้ไปชมกันในวิดีโอถัดไปค่ะ